เออลืมขายนี่ คอเป็ดย่างหนังกรอบครับ
คอเป็ดย่างหนังกรอบ เดี๋ยวโฆษณา ครับผม ช่อง 8 ไทยพีบีเอส รายการ
นี่ 3 บาท 25 บาทครับ ปกติมันจะมีสั้นครับ คนละไส้ครับ อันนี้ไส้ XL ครับ รูปแล้วครับ
รูปแล้วแหละ
ปกติ มันจะย่างเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดอย่าง
ที่ไหน
ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด
คือเป็น คือเป็นดูแลกัน
ทำด้วยถ่านครับ
เอายังไง
ไส้ XL ครับ
เปิ้นมาให้สู้กัน
เอาเลยครับดอก
แถมมาเลยกับปลากันมันมีลิ้นนั่นนะ
เอาไปกินบ่ได้กันเลยเนาะ โอ้ ต๋ายยังหล่นอยู่แหละ
ไว้
นี่ขายก๋วยเตี๋ยวนี่ประจำที่พุ้นน่ะ คุณโยมน่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ผมครับ
ปากซอยนี่แหละ ภูวินเนี่ยได้ดีนะเนี่ย
ครับ อันนี้จะคอสั้นครับ อันนี้คอยาว คนละไส้ครับ อันนี้เป็ดเชอรี่ครับ
เป็ดเชอรี่
มาจากต่างประเทศครับ
แล้วเขา
นิวซีแลนด์อย่างเงี้ย
ครับ
ครับ หมักแบบเครื่องเทศไทยเนี่ยครับ เครื่องเทศไทยก็มีเครื่องเทศหลายๆ อย่างเนาะ รวมกัน ตรงนี้มีขมิ้นขาวนะ แล้วก็มาตุ๋น ตุ๋นแล้วก็เอามาย่างครับ สกัดน้ำมันออกหมดเลย น้ำมันอย่างนี้ แล้วก็เติมเพชรมา แต่ว่ามันบ่ค่อยม่วนเลย มาดัดแปลงขายเป็นคอเป็ดย่าง เครื่องในย่างอย่างเงี้ย รวมย่าง ก็ผลตอบรับดีครับ หมดทุกวันครับ 2 เดือนนี่ผมหมดทุกวันเลยครับ เซ็ตถึง 100 เลยครับ ก็ผม
80 ถึง 100
ครับ 20 ถึง 25 บาท